เราใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เพื่อที่จะมาต่อเครื่องที่มาเล
Systems, and your luggage will be sent straight to your destination.
ถึงแล้ว Japan
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คันไซ Airport นะคะ
เดินทางต่อด้วยรถไฟนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ชินอิระมิยะนะคะแล้วโอเค
ต่อไปว่ากันด้วยตู้น้ำ
หมูบอกห้าสิบเยนน่ะเนี่ยมีรูอ่ะใช่ไหมหมู
เดินชิมช็อปบรรยากาศรอบๆ
มากันเก้าคนครับแม่
ลำบากนะคะบรรยากาศตอนกลางคืนปาโมดรออะไรคะ
ตายยืด
นี่คือคิวนะคะโอ้พี่ออสคิวโคตรยาวเลยอะ
เฮ้ยเราต้องภูมิใจเรากินถ้วยละหกพัน
รถไฟสาย เจ อาร์ ฟังเสียงนะคะ
อะไรพี่ออสขึ้นไปนั่งเลย
それだけ簡単にお知らせください。
ว่าด้วยเรื่องกระเป๋าลากอีกแล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเติมบัตร
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะจ้า บ๊ายบาย